ลองจินตนาการถึงความมืดเย็นลึกใต้มหาสมุทรแอตแลนติกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ซึ่งนักล่าเงียบล่องลอยอยู่ใต้ผืนน้ำ หนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรือดำน้ำเยอรมัน U-47 เรือดำน้ำที่กลายเป็นหนึ่งในเรือที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทางทะเล วันนี้ใน Auto Kingdom เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของ U-47 ทั้งในเรื่องการออกแบบภารกิจที่กล้าหาญและมรดกที่ยังคงเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ U-47 เป็นเรือดำน้ำประเภท Type VIIB ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจากรุ่นก่อนหน้า โดยออกแบบมาเพื่อเพิ่มระยะทางความเร็วและอาวุธให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เรือดำน้ำลำนี้ถูกปล่อยน้ำเมื่อปี 1938 และเริ่มปฏิบัติการในปีถัดมาสร้างที่อู่ต่อเรือเจอร์เมเนียเวิร์ฟที่เมืองคิวประเทศเยอรมนีขนาดของเรือประมาณ 66 เมตรยาวและกว้าง 6.2 เมตรแม้จะไม่ใช่เรือที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แต่มันทั้งน่ากลัวและมีความยืดหยุ่นสูง ขนาดกระทัดรัดช่วยให้ล่องลอยในน้ำได้อย่างเนียบเชียบ และระบบเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าก็ช่วยให้มีความเร็วสูงสุดบนผิวน้ำประมาณ 17.9 นอตและความเร็วใต้น้ำประมาณ 8 นอต เรือดำน้ำ Type VIIB เป็นเรือที่ใช้ได้หลากหลายและเป็นเสาหลักของกองทัพเรือเยอรมัน คริกส์มารีน สามารถปฏิบัติการไกลจากฐานทัพได้นานเป็นสัปดาห์ ระยะทางเดินทางบนผิวน้ำอยู่ที่ประมาณ 8,700 ไมล์ทะเลที่ความเร็วปกติขณะที่การเดินทางใต้น้ำสามารถทำได้ประมาณ 90 ไมล์ทะเลที่ความเร็ว 4 นอตโดยใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าที่จำกัดระยะเวลาการอยู่ใต้น้ำ ซึ่งเป็นข้อจำกัดของเรือดำน้ำในยุคนั้น มีลูกเรือประมาณ 44 คนประกอบด้วยนายทหารและลูกเรือชีวิตบน U-47 นั้นแออัดและยากลำบากพื้นที่จำกัดอากาศหมุนเวียนและสภาพแวดล้อมท้าทายมากแต่ลูกเรือเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนอย่างดี มีวินัยสูงและกล้าหาญมากภารกิจแต่ละครั้งเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งการปะทะกับเรือรบฝ่ายพันธมิตร การโดนระเบิดใต้น้ำและสภาพทะเลที่โหดร้าย แต่สิ่งที่ทำให้ U-47 โด่งดังอย่างแท้จริงคือผู้บังคับการของมัน กุนเทอร์พอริยะ กันเทอร์เพรียน ผู้ซึ่งได้รับฉายาว่า กระทิงแห่งสกาเปฟอลู เขาคือหนึ่งในกัปตันเรือดำน้ำที่กล้าหาญและมีฝีมือที่สุดในสงครามครั้งนี้ กลยุทธ์ที่กล้าได้กล้าเสียและการเป็นผู้นำที่เด็ดขาดทำให้ U-47 กลายเป็นตำนาน ในเดือนตุลาคมปี 1939 หลังจากสงครามเริ่มต้นเพียงไม่กี่เดือน พอริยะนำเรือดำน้ำ U-47 ทำภารกิจที่กล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์เรือดำน้ำ การบุกฐานทัพเรือหลักของกองทัพเรืออังกฤษที่ชื่อว่าสกาเปฟอลู สคาปาโฟล ในหมู่เกาะออกนีประเทศสกอตแลนด์สกาเปฟอลูถือเป็นฐานทัพที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ด้วยระบบป้องกันอย่างแน่นหนาทั้งทุ่นระเบิดตาข่ายและเรือลาดตระเวน แต่พอริยะได้วางแผนอย่างละเอียดและใช้ความมืดเป็นประโยชน์ เขานำเรือดำน้ำ U-47 ลัดเลาะผ่านด่านตรวจและทุ่นระเบิดด้วยความระมัดระวังอย่างสูง จนสามารถเล็ดลอดเข้าไปยังท่าเรือได้สำเร็จ จากนั้นก็ยิงตอร์ปิโดใส่เรือรบขนาดใหญ่ HMS Royal Oak จนทำให้เรือรบลำนี้จมลงพร้อมกับลูกเรือจำนวนมาก ภารกิจนี้สร้างความสั่นสะเทือนอย่างมากในหมู่กองทัพฝ่ายพันธมิตร เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าเรือดำน้ำเยอรมันจะทะลวงเข้าฐานทัพที่แข็งแกร่งนี้และทำลายเรือรบขนาดใหญ่ได้ พอริยะ และลูกเรือของเขากลายเป็นวีรบุรุษและเป็นที่หวาดกลัวในหมู่ศัตรู พอริยะได้รับเหรียญเกียรติยศอันสูงสุดของเยอรมัน Knight's Cross หลังจากภารกิจอันโด่งดังนี้ U-47 ยังทำลายเรือฝ่ายพันธมิตรไปมากกว่า 30 ลำคอยขัดขวางเส้นทางขนส่งที่สำคัญของฝ่ายตรงข้าม ทุกการลาดตระเวนเป็นการทดสอบความอดทน ความสามารถและความกล้าหาญของลูกเรือ ท่ามกลางคลื่นลมที่รุนแรงเรือพิฆาตฝ่ายพันธมิตรและการลาดตระเวนทางอากาศที่ไม่หยุดหย่อน U-47 ติดตั้งอาวุธอย่างครบครันเพื่อทำภารกิจลอบโจมตี ประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโด 5 ท่อ 4 ที่หัวเรือและ 1 ที่ท้ายเรือสามารถบรรทุกตอร์ปิโดได้สูงสุด 14 ลูกนอกจากนี้ยังมีกระบอกปืนใหญ่ขนาด 8.8 เซนติเมตรที่ผิวน้ำใช้ยิงเรือขนาดเล็กหรือทำลายเป้าหมายที่ได้รับความเสียหาย อีกทั้งยังมีปืนกลสำหรับป้องกันเครื่องบินติดตั้งบนหอคอยเรือ สิ่งที่น่าทึ่งของ U-47 คือการผสมผสานระหว่างการลอบเร้นและการโจมตีอย่างเด็ดขาด เรือดำน้ำในยุคนั้นต้องใช้กลยุทธ์ความประมาทไม่ได้ พวกเขาจะขึ้นสู่ผิวน้ำในเวลากลางคืนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ เพิ่มความเร็วและปรับตำแหน่งใต้น้ำพวกเขาช้าลงและเปราะบางจึงต้องเลือกจังหวะโจมตีและหลบหลีกอย่างชาญฉลาด เมื่อสงครามดำเนินต่อไป ฝ่ายพันธมิตรก็พัฒนาวิธีการต่อต้านเรือดำน้ำมากขึ้น ทั้งการใช้โซนาเรดาร์ระเบิดใต้น้ำและระบบเรือคุ้มกันทำให้ภารกิจของเรือ U-47 ยากขึ้นแต่เรือดำน้ำลำนี้ยังคงกลับมาลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงความอดทนของลูกเรือและความแข็งแกร่งขององค์การออกแบบ Type VIIB อย่างไรก็ตามเรื่องราวของ U-47 จบลงอย่างลึกลับในเดือนมีนาคม 1941 ระหว่างลาดตระเวนครั้งที่ 10 เรือดำน้ำลำนี้ก็หายสาบสูญไปในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ไม่มีการค้นพบซากหรือผู้รอดชีวิต สาเหตุการสูญหายยังเป็นปริศนาอาจเกิดจากการชนทุ่นระเบิดการถูกเรือฝ่ายพันธมิตรยิง หรือความล้มเหลวทางเทคนิค การหายไปของ U-47 เป็นจุดสิ้นสุดของยุคหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในช่วงแรกของเรือดำน้ำ แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายและอันตรายใต้ผืนน้ำ สงครามเรือดำน้ำคือเกมแมวกับหนูที่กำหนดรูปแบบความขัดแย้งทางทะเลในสงครามโลกครั้งที่ 2 นอกจากประวัติการรบ U-47 ยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบและยุทธวิธีของเรือดำน้ำในอนาคต ความสำเร็จของมันพิสูจน์คุณค่าทางยุทธศาสตร์ของเรือดำน้ำในการปิดล้อมและทำลายเส้นทางขนส่ง และยังเป็นบทเรียนให้กองทัพเรือทั่วโลกนำไปพัฒนากองเรือดำน้ำของตนเอง จนถึงวันนี้ U-47 ยังคงเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ทางทะเล สัญลักษณ์ของความชาญฉลาดความกล้าหาญและสงครามที่เงียบสงัดใต้ท้องทะเล มีการสร้างโมเดลจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์และมีหนังสือหลายเล่มที่เล่าเรื่องราวของมัน เพื่อรักษาความทรงจำของลูกเรือและการต่อสู้ใต้มหาสมุทร ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรือดำน้ำเราจะไม่ลืม U-47 เรือที่เล็กแต่มีผลกระทบใหญ่หลวงต่อสงครามทางทะเลและประวัติศาสตร์ จากการบุกฐานทัพสุดกล้าหาญจนถึงความลึกลับใต้ทะเลลึก U-47 คือหนึ่งในบทที่น่าตื่นเต้นที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 ใต้น้ำ ขอบคุณที่ติดตามชมในวันนี้กับ Auto Kingdom ถ้าชอบเรื่องราวของ U-47 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเครื่องจักรสุดเจ๋งที่เปลี่ยนโลกไม่ว่าจะบนบก บนทะเลหรือในอากาศคอมเมนต์บอกผมได้เลยว่าอยากให้เล่าเรื่องของเครื่องจักรหรือยานพาหนะอะไรในตอนหน้า เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ